เนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของลูฟี่นะครับ และอีกอย่างที่อยากจะประกาศเลยก็คือว่าตัวเกมได้บอกมาแล้วนะว่าใครจะเป็นตัวละครต่อไปแล้วหลังจากนั้นก็คือมีรูปนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งหลังจากที่เห็นรูปนี้เอาง่ายๆ ดูรูปไม่ต้องพูดเยอะ ชัดเจนนะ มีอยู่ตัวเดียว แต่ถามว่าแปลกใจไหมก็คือไม่นะครับ เพราะว่าเนื่องจากตอนต้นปีอ่ะผมได้เคยทำคลิปบอกไปแล้วเป็นประมาณว่าตัวละครที่คาดการณ์ว่าน่าจะมาในปีนี้ และแน่นอนกลุ่มหมวกฟางมาอยู่แล้ว เอาล่ะทีนี้เผื่อมีคนถามนะครับว่าเอ้ยถ้าอย่างเนี้ยไอ้ลูฟี่มาเนี่ยมันจะเป็นสี่ดาวสามดาว Legend อี เอ็กซ์ กันแน่นะครับ โดยอันเนี้ยผมบอกกันแบบเอาให้เข้าใจนะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นหลักการเดียวกัน คืออันแรกเลยครับ เรามาในส่วนของเกาะเดโรซาแล้วอันเนี้ยสเน็กแมนตอนแรกอะที่ผมเข้ามาตอนแรกๆเลยนะไอเนี้ยเพิ่งมานะตัวละครเนี้ยผมนึกว่า Legend ตอนนี้คือผมยังแยกไม่ออกเลยนะสี่ดาว Legend อี เอ็กซ์ แยกไม่เป็นนะครับ เข้ามาเล่นเพราะไอตัวนี้แหละ <laughs> จบอ่ะแต่มันเป็นสี่ดาวครับแล้วทีเนี้ยในส่วนของด่านวาโนะคูนินั่นเองนะครับ ซึ่งไอตัวละครลูฟี่ก็เช่นเดิมนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอมาสีน้ำเงินเนี่ยลูฟี่วาโนะอันนี้ก็คือเป็นร่างที่อยู่ใน map เฉยๆ เป็นร่างที่ไว้ดำเนินเรื่องอ่ะเออเรียกง่ายๆสี่ดาวอีกแล้ว เห็นปะเห็นนะอ่าแล้วทีเนี้ยแต่ถ้าหากเป็น The Movie อ่ะย้ำแล้วจะเป็นสามดาวชัดเจนนะครับอันนี้คือที่เกมมันแยกมานะ ส่วนที่เหลือผมไม่รู้ ผมแค่ว่าเอาตัวเกมอะแยกยังไงและมาบอกแค่นั้นเอง จบประเด็นนี้ก่อน ดังนั้นหมายความว่าถ้าเราดูตามเกณฑ์ตรงเนี้ยก็น่าจะไม่รอดนะสี่ดาวครับสี่ดาวกำลังที่จะมาเป็นกลุ่มหมวกฟาง นั่นเองก็คือลูฟี่อ่ะง่ายลูฟี่ ตัวเนี้ยก็สี่ดาวเหมือนกัน เห็นว่าเป็นตัวดำเนินเรื่องตอนอยู่เกาะเงือก เห็นไหมก็ชุดเนี้ยชุดสองปีอ่ะชัดเจนนะครับ อันนี้ก็แค่มาบอกแล้วกันว่าน่าจะมาเป็นแบบไหนระดับไหนนั่นเองนะ ตัวนี้คือสรุปให้เลยคือสี่ดาว อันนั้นคือเรื่องแรกนะครับ อันดับต่อมาเดี๋ยวเราจะมาในส่วนของตัวละครเช่นนิกะไปเลยก็ได้ ดูอะไรผมให้ดูแท็ก หลังจากนี้ที่เหลือเนี่ยเราต้องมาลุ้นละ ลุ้นตรงไหนใช่ป่ะ ไอ้ลงข้างล่างอีกเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยยังอยู่ไหม อันนี้คือคำถาม ไอ้รุ่นชั่วร้ายอ่ะยังจะมีอยู่ไหม หรือยังอยู่ อะไรนะ มีหรือไม่มีอ่ะและที่มีเพิ่มเติมคือสี่จักรพรรดิมาแน่ อันนี้มาแน่ๆละ แต่ที่เรามาลุ้นเนี่ยไอเนี่ยหายไหม ถ้าหายจบเลย แต่ถ้าไม่หายบอกเลยงานนี้บันเทิงครับ เหตุผลคืออะไรและทำไมนะ เดี๋ยวผมไปในส่วนของเหรียญก่อน เนื่องจาก <laughs> คือโอ้ยอันนี้ดีจัด ดีแบบดีดีจัดๆเลยอ่ะ อันนี้ผมเคยทำคลิปบอกไปตั้งแต่น่าจะต้นปีเช่นเดียวกันว่าอนาคตอาจจะมีเหรียญเจ็ดแท็กนะครับเจ็ดแท็กนะครับซึ่งไม่ได้บอกว่าตัวเกมจะไม่มีและไม่ทำนะ ถ้าหากมันมีสี่จักรพรรดิเพิ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ ย้ำก่อนนะตรงนี้ เหรียญเนี้ยจะดีโคตรๆบอกเลยดีสุดๆอะทำไม เหตุผลก่อน อ่า อันเนี้ยเป็นรุ่นชั่วร้ายเห็นป่ะ มันจะเรียกว่า อ่า เมื่อเกรดธงได้น้อยกว่า damage แรงขึ้นนะครับแล้วทีเนี้ยเราจะไปในส่วนของพวกสี่จักรพรรดิซึ่งมีตัวละครเป็นแม่ใหญ่ ไคโด อะไรอย่างนั้นนะครับมันจะสามารถเอามาใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปในส่วนของไคโดเนี่ยสี่จักรพรรดิเห็นไหมเห็นไหมมันเพิ่ม damage อีกแล้วอ่ะใช่ครับแปลว่าคนละเอ้ยอันนี้อันนี้อันพีทำกันมันเป็นสถานะเดียวกันนะครับหมายความว่ามันอาจจะเด้งขึ้นมาแบบ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะแทนที่จะแค่แบบสิบเต็มที่งงปะเพราะว่าเมื่อกี้ไอ้รุ่นชั่วร้ายมันก็เหมือนกันใช่ปะสี่จักรพรรดิก็เหมือนกันแล้วเดี๋ยวมีคนถามเฮ้ยสอง tag มันทับกันได้เหรอวะได้สิได้ได้อยู่แล้วเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้มันจะมีในส่วนของ อ่าเหรียญตัวหนวดดำไอ้พวกไอ้พวกหนวดดำอะครับที่เหรียญมันสามารถทับได้แล้วก็ย่น skill สองได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเอออันนั้นน่ะก็ใช้ได้นะครับดังนั้นหมายความว่ายังไงก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมขอหาแป๊บนึงอันนี้เจอแล้วนะครับคือจัดเซตมาใหม่เนาะทีนี้ที่ผมอยากจะให้ดูคุณเห็นไหมครับว่า skill สองอ่ะย่นได้ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองเหรียญเลยเห็นปะสอง tag ดังนั้นหมายความว่า tag สามารถทับซ้อนกันได้นะครับสมมุติว่าถ้าหากเพื่อนๆไม่มีเหรียญ Baroque Works ที่มันย่น สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะที่ใช้เหรียญเนี้ยเหรียญเนี้ยคู่กันอ่ะกับเหรียญเนี้ยเออหากไม่มีสามารถใช้เหรียญเนี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับโดยมันจะย่น skill สองถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทันทีดูดิเห็นนะเห็นนะเออแล้วมันได้จากไหนก็คือ Baroque Works skill สองแล้วก็เจ็ดเทพโจรสลัด skill สองเช่นเดียวกันชัดเจนนะครับดังนั้นเนี่ยผมเลยอยากย้ำกับตัวละครลูฟี่ว่าถ้าเป็นจริงๆได้แน่นอนบอกเลยเจ็ด tag ที่เหลือก็มาลุ้นอีกทีละกันนะครับถือว่าเป็นการอัปเดตสำหรับข่าวสารเนาะแล้วก็ถ้าหากไปไปได้เพิ่มเติมอีกสักเล็กน้อยนะครับก็คือในส่วนของเหรียญเนี่ยจริงๆผมบอกไปหลายรอบแล้วว่า พยายามเก็บเหรียญไว้ทำเจ็ด tag เผื่อไว้อะครับเผื่อไว้ก็คือพวกเหรียญ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้คือเก็บพยายามเก็บไว้ก่อนพอตัวละครมาปุ๊บจะได้เปลี่ยนได้เลยโดยทันทีนะครับก็อย่าลืมนะว่าช่วงนี้ รอดูตัวละครก่อนก็ได้ว่าจะมีหรือเปล่าสมมุติถ้ามันมาเจ็ด tag จริงๆก็เก็บเหรียญได้เลยดองได้เลยจนกว่าลูฟี่ตัวล่างอาจจะเป็นร่างสู้กับซัตเทิลหรือคิซารุมาที่เป็นนิกะนะครับอ่าแต่อาจเป็น skill ใหม่ประมาณนั้นประมาณนั้นก็เดี๋ยวค่อยไปเก็บระยัดอีกเหรียญนึงแทนซึ่งเป็นกับหัวไข่นี่แหละเป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้หวังว่าน่าจะได้เห็นตัวละครลูฟี่ในเร็วๆนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้ก็เป็นสัปดาห์หน้าที่กำลังจะมาถึงนั่นเอง